เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็อยู่กันในเกมร้านขนมหวานแพนด้า ซึ่ง วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะคะถ้าทุกคนอยากได้ทุกคนลองไปหา ดูกันได้นะคะ โอเคไปเริ่มกันเลย เดี๋ยวเปิดเสียงหน่อย
แห้งมากเลย จะให้ชานะ
โอเค เขาบอกว่า
อยากทำเครื่องดื่มอะไร
อย่าให้ช้านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ จะ เอาเป็นอันนี้ก็แบบ ไอศครีมโคนนะคะ
เลือกรสไอศกรีมที่ชอบ
เรื่องรสไอศครีมที่ชอบนะคะแล้วว่า เอาเป็นช็อกโกแลตดีกว่า
ช็อกโกแลต
นี่มันเป็นผงทำไอติมอย่างนั้นเหรอ
เติมนม
คลิกไปที่นมนะคะ
ผสมในเครื่องปั่น
ชื่อ ที่มันสามารถตีได้นะคะ หมุนๆไปรอบๆเลยค่ะ
ไอใส่เครื่องปั่นไอศกรีมจะกลายเป็นซอฟต์ไอศกรีม
ชุดเทลง
เลือกโคนที่ถูกใจ
แล้วโคนนะคะแล้วเอาคนนี้ ชิบ
หมุนที่จับเพื่อผลิตน้ำแข็งใส
นี่ ได้แล้วค่ะ
กรุณาเลือกตกแต่งหน้าที่ต้องกา
ทุกคนอย่าใส่ใจอะไรโฆษณาค่ะ
ร
เราจะใช้ กระต่าย กระต่าย
กรุณาใส่ส่วนประกอบที่อร่อย
เถอะ นกเรนโบว์นะคะ ชุด นี่เลยอ่ะ ใจนี่ มันติดกันแล้วทุกคน โอเค
ไอศกรีมน่ากินมาก
ก็
กระต่ายอยากกิน
ดู ป้อนกันนะคะ อร่อยได้มาดูกันว่าจะได้ตังค์กี่บาท ป้อนกันค่ะ ป้อนไปเรื่อยๆค่ะ
กินไอศกรีมมากเกินไปไม่ดีนะ ขอบใจนะ
โอเคทุกคนเราเพิ่มเสียงกันหน่อย ได้หมด5 บาทนะคะ5 เหรียญเนาะ5 เหรียญ เยอะ
ยินดีต้อนรับ อากาศร้อนจริงๆ จะให้ชานะ อยากทำเครื่องดื่มอะไร
เขาบอกว่าอยากให้ชา เป็น น้ำแข็งใสแบบนี้ดีกว่า
เลือกเครื่องดื่มที่ชอบ
นะคะก็
น้ำแตงโม
เอาแตงโมค่ะ โอเค
เอาแม่พิมพ์ใส่ตู้เย็น
แช่ฟรีซกดปุ่มเปิดค่ะ
กดปุ่มเพื่อทำน้ำแข็ง
โอเคทุกคนเรากดปุ่มเปิดเรียบร้อยนะคะ
ทำน้ำแข็งเสร็จแล้วจากนั้นเอาใส่ชาม
จะเคาะน้ำแข็งออกมาเลย กดไปตรงคอนะคะมันก็จะเคาะน้ำแข็งออกมา โอเค
ก่อนอื่นเลือกชามที่ถูกใจ
เลือกชามนะคะเราจะใช้ชามแบบนี้
ใส่น้ำแข็งเพื่อทำน้ำแข็งใส
ใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องค่ะ
หมุนที่จับเพื่อผลิตน้ำแข็งใส
หมุนค่ะ ชึบชึบ ว้าว สวยมาก สวยงามค่ะทุกคน
กรุณาใส่ส่วนประกอบที่อร่อย
สตรอเบอรี่ แต่งด้วยสตรอเบอรี่มั้ง
กรุณาเลือกตกแต่งหน้าที่ต้องการ
อย่าสนใจลายนะคะเนี่ย ช้อนมันล่ม รู้อันไปสองอันเลย ใช้ได้อันเดียวไม่รู้ใช้ได้อันดีกว่าน่ารักดีทุกคน เสร็จเรียบร้อย
น้ำแข็งใสน่ากินมาก แมวอยากกิน
ช้อนมันจะใหญ่เกินไปปะเออ ก็รู้ว่าช้อนมันใหญ่เกินไป ไปกินทีนึงเนี่ยปลาไปครึ่งจานเลยนะไปกินสามคำก็หมดจาน แปลกๆอะค่ะทุกคนกินสามคำก็หมดจาน
ควรกินน้ำแข็งใสในปริมาณที่พอดี ขอบใจนะ
โอเคได้มากี่บาทนะ1 2 3 4 5ได้5เหรียญเหมือนเดิมค่ะ
ยินดีต้อนรับ
มา ต่อมา
คอแห้งมากเลย จะให้ชานะ
อย่าให้ช้าแล้วก็จะเอา
อยากทำเครื่องดื่มอะไร
น้ำปั่นดีกว่านะคะ หัวใจคือสนามเหมือนเดิมค่ะทุกคน
กรุณาเลือกผลไม้สองชนิด
เอา
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นะคะ ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปเลย
กรุณาเก็บบลูเบอร์รี่ใส่จาน
เด็ดเขาออกมา พวงนะคะ เมื่อเด็ดเขาออกมาเรียบร้อยแล้วก็ ตักสตรอเบอรี่มาเด็ด
กรุณาเก็บสตรอเบอรี่ใส่จาน
เหมือนเดิมค่ะ มันติดเรียบร้อยแล้วก็ เอาไปปั่นรวมกันเลยนะคะ
กดปุ่มเพื่อทำน้ำผลไม้ กรุณาใส่ส่วนผสมลงในน้ำผลไม้
โอเค น้ำแข็งอยู่นะ
ถ้าใส่น้ำแข็งลงไปจะเย็นชื่นใจขึ้น
ใส่อันนี้ดีกว่า
ถ้าใส่น้ำผลไม้สีรุ้งลงไปจะกลายเป็นสายรุ้ง
โอเค สี
กรุณาเลือกตกแต่งหน้าที่ต้องการ ว้าว ยอดเยี่ยมสุดๆ
โอเค
น้ำผลไม้อร่อย ลิงอยากร่มที่ใช้เพื่อการตกแต่งกินไม่ได้นะ ไม่ควรดื่มน้ำผลไม้มากเกินไป
ได้มา5 เหรียญเหมือนเดิมนะคะ
ยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
อากาศร้อนจริงๆ จะให้ชานะ
อยากจะให้
อยากทำเครื่องดื่มอะไร
คงยังไม่ได้ทำสองอย่างนี้เราจะทำอันนี้ก่อน
กรุณาเทนม
เทนมลงไปในช่องนะคะ
กรุณาใส่ผลไม้ลงในเครื่อง
เดี๋ยวเราจะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
กีวี
กีวี
บลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่ ดึงที่จับแล้วจะเสร็จสมบูรณ์
หมุนให้ได้จับ แล้ว ก็
สับปะรด
สับปะรดนะคะ
แตงโม
แล้วก็กล้วย
กล้วย
หมุน ชิป
กีวี
กีวี
สับปะรด
สับปะรด แล้วก็กล้วย
กล้วย
สวยน่ากินนะคะทุกคน
กรุณาเลือกไอศกรีมที่ชอบ
ราดสตรอเบอรี่
แยมสตรอเบอรี่ กรุณาเลือกตกแต่งหน้าที่ต้องการ
เอามัน มีช้อนแน่ น่าจะไม่มีช้อนเลย
สุดยอด ไอศกรีมอร่อยมาก กระต่ายอยากกิน
อืม อืม อืม
ไอศกรีมก็เช่นกัน
น้อง
ไม่ควรกินมากเกินไป
ขอบใจนะ
โอเค ได้มา3 บาท ได้มา3 เหรียญก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะทุกคน
ยินดีต้อนรับ
โอเค เดี๋ยว เราเผลอคลิกไปเลย แป๊บนึงทุกคน แป๊บ
คอแห้งมากเลย จะให้ชานะ
โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างคะกับ เกมร้านขนมหวานแพนด้านะคะทุกคน นะคะทุกคนวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับ
อากาศร้อนจริง